ปัจจุบันคนรักรถส่วนใหญ่หันมาให้ความสนใจกับความเงางามของสีรถกันมากขึ้น โดยเฉพาะคุณสาวๆสมัยใหม่ที่หันมาดูแลรักษารถด้วยตนเอง Qturf เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คนไทยที่ช่วยให้คุณสะดวกสบายมากขึ้นในการทำความสะอาดรถโดยไม่ต้องพึ่งพาคาแคร์แต่ได้ความสวยเงางามเหมือนรับบริการจากมืออาชีพ
ที่มาที่ไปของสินค้า Qturf ของเรานี่นะคะ ก็คือจริงๆแต่นะทำธุรกิจในนามบริษัท 3Q Solution มานานกว่า 3 ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามาในสู่ตลาดของกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ จนผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีการตอบรับที่ดี แล้วก็ก้าวเติบโตแบบก้าวกระโดด เราจึงได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มันเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของบริษัทเรา เราจึงได้มีการพัฒนาและคิดค้นสินค้าให้มีความแตกต่างหลากหลายกันมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทางเราก็คืออยากจะให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้าผลิตภัณฑ์ของ Qturf ได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเรามีการ พัฒนาและวางแผนอย่างเป็นระบบ แล้วก็ทางเราก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญในการค้นคว้าวิจัยในห้องแลบที่ได้มาตรฐานค่ะ สินค้าทุกตัวของเราก็คือจะต้องมีการเทสเพื่อการทดลองใช้งานก่อนการผลิตและจัดจำหน่ายออกมานะคะ ทุกตัวก็คือสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ
ด้วยมาตรฐานการผลิตที่ใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การศึกษาค้นคว้าวิจัยจากนักวิชาการในห้องแลบที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดตามรถ และคืนความเงางามให้กับสีรถคุณ และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม
ผลิตภัณฑ์ของเราที่ได้รับการที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและได้รับการชื่นชมจากลูกค้าเป็นอย่างมากก็คือตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นสเปรย์โฟมล้างรถนะคะผลิตภัณฑ์ Qturf ของเราเป็นสเปรย์โฟมกระป๋อง และเป็นนวัตกรรมใหม่และที่เราเป็นผู้ผลิตเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ซึ่งพอฉีดออกมาก็จะเป็นเนื้อโฟมเข้มข้นที่เหมือนเราไปล้างตามคาร์แคร์เลยค่ะ เพราะว่าในตลาดในปัจจุบันนี้มีแต่ตัวแชมพูยังไม่มีตัวโฟมที่เหมือนกับของเรานะคะตัวนี้เลยเป็นพระเอกของแบรนด์ Qturf เลยค่ะ แล้วตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัวน้ำยาขจัดคราบยางมะตอยนะคะ ซึ่งสามารถขจัดคราบยางมะตอยที่เวลาเราไปวิ่งต่างจังหวัดหรืออะไรงี้ สามารถขจัดออกได้อย่างหมดจดค่ะ แล้วก็มีตัวเคลือบสีรถค่ะ แล้วก็ตัวเคลือบเงายางค่ะ แล้วก็มีตัวน้ำยาล้างล้อแม็กที่เป็นสูตรเฉพาะของเราอะค่ะ คือยังไม่ค่อยเห็นเจ้าอื่นผลิตมาเลย คือของเราก็จะเป็นตัวที่โดดเด่นลูกค้าถามหากันมากค่ะ แล้วก็เป็นตัว Product 3 in 1 ของเรานะคะ คือเคลือบสีรถโดยไม่ต้องใช้น้ำค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าสนใจจะดูสินค้าเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ค่ะ
เห็นกระป๋องเท่านี้ขนาด 250 ml นะคะ แต่ 1 กระป๋องเท่านี้สามารถล้างได้มากกว่า 10 คัน แล้วก็ 10 นาทีก็ล้างเสร็จนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองแรงด้วย แล้วก็ประหยัดเวลาแล้วค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าต้นทุนของการล้างน้ำยาของลูกค้าจริงๆเนี่ยต่อครั้งเนี่ยถ้าพูดได้เลยว่าก็แค่ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มันเป็นโฟมผสมแว็กด้วยลูกค้าคุ้มค่ามากๆ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าเชื่อไหมคะว่าประมาณ 90% ลูกค้าที่ซื้อเป็นผู้หญิงลูกค้าต่างบอกกันว่าแต่ก่อนเนี่ยลูกค้าไม่ล้างรถเองเลย โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ ไม่ล้างรถเองเลย เนื่องจากว่ามันต้องเปียกแฉะผู้ล้างใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนชุดใช้เวลานานและค่อนข้างเหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้พอมี Qturf Spray Foam ออกมาเนี่ย ลูกค้า 90% ของ 3Q เราเนี่ยจะเป็นลูกค้าผู้หญิงทั้งนั้นเลย ก็จะหันมาล้างรถง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราเป็นโฟมผสมแว็กเป็นสำเร็จรูป ลูกค้าสามารถฉีดออกมาจากกระป๋องได้เลยเป็นโฟม แล้วก็เนื้อโฟมหนาแน่นเกาะบนตัวรถได้นานนะคะ ที่สำคัญเราก็ใส่สารกำจัดอิออนของน้ำ นั่นหมายความว่าจะไม่ทิ้งคราบหยดน้ำบนตัวรถนะคะ ถ้าเกิดสั่งซื้อนะคะ หรือว่าสนใจเป็นตัวแทนก็มีหลายช่องทางให้ติดต่อที่บริษัทได้นะคะ เราก็ของเราเป็นแบรนด์ Qturf แล้วก็อยู่ภายใต้การจัดจำหน่ายบริษัท 3Q Solution นะคะ ติดต่อได้เบอร์ call center นะคะ 0911975051 หรือเบอร์ออฟฟิศนะคะ 028873238 ถึง 40 นะคะ ลูกค้าที่สามารถสะดวกติดต่อทางเป็นออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถติดต่อได้สมัครมาเป็น LINE เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ID LINE ก็คือ 3Q Solution ค่ะ หรือจะฝากข้อมูลข้อความหรือว่าอีเมลทางเว็บไซต์เราก็ได้นะคะ เว็บไซต์ www.qturf.net ค่ะ หรือจะติดตามข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้ที่ www.facebook.com/qturf นะคะ Qturf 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 ค่ะ